ไปซื้อของดีกว่า อ้าวเฮ้ย บทบาทอะไรแล้วนี่อยู่ไหน อย่าบอกนะว่า บทอะไรเนี่ย แล้วต้องทำไง อ้อยงง อ้า
อุ้ยโทษที
ตกใจหมด
เข้ากลุ่มเราไหม
กลุ่มไร
งั้นแค่
หยุดหยุดอย่าทำตามใจตัวเอง นิสัยไม่ดี
แล้วจะเข้าไหม
เคร
ทุกคนรอเพื่อนใหม่มา
ใครหรอ
หวัดดี
เหม็นสาบคนจน
นั้นไปละ
เดี๋ยว กลับมาก่อนเดี๋ยวเรื่องจบไว
งั้นมาแนะนำตัวกัน เราชื่อจักรจี้นะ อายุ 19
เราชื่อดกดนอายุ 19
ฉันชื่อหนูรูอายุ 19
แต่ละคนชื่อปกติบ้างไหม เราชื่ออ่อมแหนบอายุ 19
พวกเราไปหาแมปเล่นกัน
เล่นออบบี้3คนไหม
แต่เรามี4 คน
สังสัยจะไม่มีตา นั้นเล่นเลย ฉันไม่เล่น
เอ้า จะไปไหนเหรอ
เดี๋ยวกลับมา สรุปแล้วไอ้บทคนน่าสงสารนี่คือ งงโอ้ยต้องทำไร ภารกิจอะไรอีก ปวดหัวกับนางหนูรู้นั่นก็มากพอแล้ว สรรหาจริงๆ เอา อ้อยร้อน แล้วทำไมโดนไฟเผาแต่เสียงฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้ง แล้วนี่เป็นตัวอะไร แล้วฉันต้องเปิดโปงยังไงเนี่ย เอาไงดีกับชีวิตโทเอ้ย อ้อยนี่ฉันเป็นไรเนี่ย อ้อยเวียนหัว หรือว่าจะเพราะคำสาป เป็นกระต่ายเลยต้องกระโดด ช่วยแล้วงี้ ยังไงก็แล้วแต่โทรหาจักรจีให้ช่วยดีกว่า
ฮัลโหล
นี่ออมแนบนะมาหาหน่อยได้ไหม
มีอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวเล่า
โอเค อยู่ไหนเหรอ
ที่แรกที่เราเจอกันรีบมานะ
ได้เลยแป๊บหนึ่งนะ
ทำไมมาช้าจัง
อุ้ย ตัวอะไรจิงโจ้เหรอ
นี่เราเองออมแนบ เราโดนสาปให้เป็น
จิงโจ้
กระต่าย
เอาเหรอโทษที แล้วไม่เป็นงี้
นั้นจะเล่าให้ฟังคือจริงๆแล้วเรา
A few moments later.
มันก็เป็นแบบนี้แหละ
งั้นเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนกันก่อนดีกว่า
โอเคไปกัน
จักรจี้ไปเอาตัวไรมา
นี่อ๋อมแหนบ
จิงโจ้
จะไม่ทนแล้วนะ
นี่ทุกคนมาก็ดีละ ฉันมีอะไรจะบอก